สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถยนต์นะครับของศูนย์ Ford Auto Gallery นะครับสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับเป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้แต่งเต็มรอบคันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องก๊อฟด้วยนะครับมาครับเดี๋ยวก๊อฟพาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เริ่มจากชิ้นแรกนะครับลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับ ทำเป็นสีดำเงานะครับตัดด้วยสีดำด้านนะครับพร้อมเลือกสัญลักษณ์นะครับเป็นรูปวัวกระทิงนะครับอันนี้ลูกค้าก็ให้รูปวัวกระทิงเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับให้เข้ากับรถสีดำชุดแต่งนะครับลูกค้าเลือกเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตัวหนังสือก็เลือกเป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับเป็นแสงสีส้มแบบนี้นะครับ ครอบไฟหน้านะครับก็ติดเป็นสีดำด้านพร้อมกับอัปเกรดไฟนะครับชุดใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็ใส่โปรเจคเตอร์ทรงกลมนะครับ แล้วก็ลูกแก้วนะครับเป็น blue eye นะครับแล้วก็ครีบมัสแตงพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับ ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวด้วย เพิ่มเติมไฟตัดหมอกนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกทำชายกันชนเป็นสีเงินนะครับ ดุๆเลยนะครับดู ซุ้มล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับเป็นสีดำด้านนะครับเลือกแบบไม่มีหมุดนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับก็เป็นลายหยดน้ำนะครับพร้อมยาง Monster เอ ที สาม นะครับสเปคยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับคันนี้นะครับทำการยกหน้าขึ้นนะครับหนึ่งนิ้วนะครับจัดทรงเลย ลูกค้าต้องการยกนะครับก็ก็จัดให้นะครับ ราวหลังคานะครับเลือกเป็นสีดำด้านนะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ข้อฝาถังน้ำมันก็เป็นสีดำด้าน โรบาเหล็กนะครับทรงขายาวนะครับของ Outlander ช่วงท้ายกระบะนะครับก็ใส่ครอบไฟท้ายนะครับ เบ้ารองนะครับทรงปลายดาบพร้อมเปลี่ยนกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ รุ่นเดิมที่มากับรถตัวนี้ไม่มีกันชนท้ายนะครับตัวนี้เราใส่เพิ่มนะครับเป็นเหล็กนะครับของ Outlander นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับ รถคันนี้นี่คือลูกค้าบอกให้แต่งแบบดุๆนะครับเน้นโทนดำรอบคันนะครับไม่เอาสีอื่นเลยนะครับก็ ตัวรถสีดำเงานะครับก็แต่งด้วยตัดด้วยสีดำด้านนะครับก็ ดุถูกใจคุณลูกค้าทีเดียวเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกับก๊อฟได้นะครับที่ช่องทางที่ก๊อฟขึ้นไว้ให้นะครับ และเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะนำรถฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ